เอาล่ะก็จะเข้าไปที่ map Backroom ตอนนี้จะขอให้นายดูวิดีโอของเราสักหน่อย วิดีโออะไรอะ
วิดีโอสแควร์
นั่นน่ะดิ
เฮ้ย วิดีโอนี้นำเสนอโดย UNDO
This video was brought to you by you and Do.
คุณกำลังจะ เข้าไปสู่ Backroom ดินแดนที่อยู่นอกเหนือการดูแลของ UNDO
You are now entering the back rooms. This place is outside UNO jurisdiction.
เรามีข้อมูลเกี่ยวกับสิ่ง มีชีวิตใน
However, we have some info on the creature to help you kill it.
นั้นเพื่อช่วยให้คุณ สามารถฆ่ามันได้ง่ายขึ้น สิ่งมีชีวิตนี้ ดูเหมือนว่าจะชื่นชอบเสียง
The creature seems to enjoy music.
ดนตรีมากตามหาแผ่น
Find gramophones around the map and play the music to stun the creature temporarily.
เสียงที่อยู่ภายในพื้นที่และเล่น มันเพื่อทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นชะงักชั่วคราว สิ่งมีชีวิต จะเคลื่อนไหวได้เร็ว
The creature is extremely fast and aggressive.
มากแล้วก็ก้าวร้าวถ้าเกิดว่า มันอยู่ใกล้ๆคุณแล้วก็ให้หา
If you feel like it's near you, quickly hide in places with the eye icon.
สัญลักษณ์ที่มีลูกตา นี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
และอยู่ข้างกำแพงที่
Go near a wall with the eye icon and crouch.
มีสัญลักษณ์ของลูก ตาถ้าเกิดว่า
If the eye crosses, then the creature cannot see you.
ลูกตานั้นถูก ขีดค่าหมายความว่ามันมองไม่เห็นคุณ ขอให้พวกนาย โชคดีอย่าตาย
Good luck, though it won't be of any help.
ล่ะ
จะพยายามไม่ตายนะ
ก็ไม่มีใครอยากตายนะ
ฉันก็ไม่อยากตายเหมือน่กันโอ้โห
ไม โอ้
คุ้นๆนะ
ห้องผนังสีโมโนสีเหลือง เอาล่ะพวกเรา
โมโนตาการิ
ได้ยินเสียงดนตรีนั่นหรือเปล่า
ได้ยิน เฮ้ยผมอยู่
ฉันคิดว่าเสียงดนตรีนั่นน่าจะเป็นเสียงดนตรีที่เอาไว้ล่อไอ้เจ้าตัวใน Backroom อย่างแน่นอน ก่อนอื่นพวกเราทำการเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนนะ รู้สึกว่าในนี้เนี่ยจะมีทั้งน้ำและอาหารตั้งมากมาย อาจจะมีคนที่มาทดลองก่อนเราก็ได้ ทดลองในการฆ่าเจ้าตัวเนี้ยแต่เขาน่าจะตายไปแล้วล่ะ ตอนนี้เราก็เก็บ
เรา
เขาล้มเหลวเหรอ
อาหารแล้วก็ผ้าของพวกเขาใช่ภารกิจมันมีสิทธิ์ที่จะล้มเหลวสูงมาก
ใช่แต่เราจะไม่ล้มเหลว
เฮ้ยอุ๊ย
เฮ้ยผมเจอ item box
นี่ๆๆฉันเจอสัญลักษณ์ที่มีลูกตาแล้ว มันเขียนให้เราซ่อนเลยอะ ฉันจะคราฟเป็นแผนที่ก่อนแล้วกัน จะได้รู้ว่าพวกนายอยู่ที่ไหน
ใช
เอาล่ะ
่
เราต้อง craft อะไรไอ้นี้เปล่า
โอ้ ตอนนี้ฉันอยู่แถวๆริมขอบเลย อร่อยริม
โอ้โฮ คนริมขอบนะ
ๆใช่แล้ว
เมื่อกี้ผมอยู่ใกล้ๆเครื่อง
โอเค
generator อะ
เฮ้ยจริงเหรอ ถ้าอย่างงั้นพี่กิจก็น่าจะอยู่แถวๆ
ใช่ๆอาผมอยู่กับ jubjangch
ตรงกลางของ map เปล่า
สวัสดีพี่กิต
ถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวฉันจะเดินไปหาแล้วกันนะ แต่อย่าลืมนะพวกนาย
ผมค้ำแมปมั่ง
ในนี้เนี่ยมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะ
เก็บของอยู่
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของร่างกายพวกนายหรือว่าของที่ใช้ในการ
นี่
craft อย่าลืมที่จะกินอาหารให้พร้อมก่อนล่ะ
โอเค
เรามาอยู่ด้วยกันก่อนไหม
เฮ้ยฉันอยู่ห้อง generator แต่ไม่รู้ว่าห้อง generator อีกฝั่งหนึ่งของmap หรือเปล่า เฮ้ยมันมี generator เดียวโอ้โฮแล้วจุดเกิดของไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดนี้มันอยู่ข้างล่างห้อง generator เลยนี่หว่า
โอ้โฮเตอร์เดียวนะ
เราเจอที่ห้อง generator ใช่ไหมอุ๊ย
อุ้ย
ว้าย
อะไรอะ
ไฟดับแล้วพวกนายมาที่ห้อง generator ได้ไหม
ไปไง
โอเคตามมาตามมาตามมา
โอเคตอนนี้ฉันเปิด Night Vision ก่อนแถวๆฉันเนี่ยมีของเยอะมากเฮ้ยหวัดดีพี่ไม้
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ฉันเตรียมแก้วกาแฟก่อน
หวัดดีหวัดดี โอเค
ฉันเตรียมโดบกาแฟนะ
ตอนนี้ฉันกับพี่ไม้อยู่ด้วยกันเราต้องหาที่ซ่อนก่อนเฮ้ย ฉันได้ยินเสียงแปลกๆนะ
ผมกับจุ๊บแจงกับตะกิดอยู่ generator อีกจุดหนึ่งอะ
ฉันได้ยินเหมือนกัน
ได้ยินเสียง
โอเค
หลบก่อนไหมหลบก่อนมันเดี๋ยวนี่
ตึ้งๆๆอะ
พี่ไม้ฉันคิดว่านะฉันมีทางที่จะช่วยให้พวกเราสามารถหนีออกได้
ว่าไง
ฉันจะใช้ bear trap
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพวกเขาเจอกันแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย ได้สวัสดีพี่กิต
ส
เฮ้ย
สวัสดี
มันวิ่งผมหนีมันมาผมหนีมันมา
วัสดี
จริงเหรอกันพวกเราหาจุดที่มีลูกตาก่อน
ทางผมทางผมทางผมนี่ทางผม
เฮ้ยตรงนี้มี2จุดเลย
โอเค
มันอยู่ใกล้แจงมาก
โอเคเราซ่อนก่อน
อยู่คนละฝั่งอยู่คนละฝั่ง
ถ้าเราอยากจะเห็นตัวมันชัดๆแล้วก็ฉันมีวิธี
ยังไงครับ
ฉันจะทำการเอาของทุกอย่างออกจากตัวและใส่ bear trap เข้ามา มันมาแล้ว
เฮ้ยตึงๆอะตึงๆนะ
นี่แน่
ตึงๆตังๆตึงนะ
นี่แน่
มาเป็นเพลงเลยเมื่อกี้มือกับแจง
นี่ เอาล่ะฉันจะวาง trap ไว้ตรงนี้เพื่อที่จะทำให้พวกเรามองเห็นมันถ้าเกิดว่ามันมาแล้วก็เราจะสามารถเห็นได้ทั้งหน้าตาแล้วก็จิตใจ
อาเปิดไฟด้วยอาๆๆ
อีฟูเอ็งสอาฮิลา
ไม่ใช่แค่หน้าตากับจิตใจอย่างเดียวนะนายจะเห็นถึงรูขุมขนมันเลย
ฉันไม่เห็นว่าตอนนี้มีสัญญาณอันตรายนะ
ใช่เปล่า
ฉันขอปิดไฟแป๊บนึง ปิดไฟมองเห็นได้ชัดมากเลย
เฮ้ยเพื่อน
อะไร
มาดูห้องนี้ดิ
ไหน
นายมาดูห้องนี้
ผิวปากหน่อย
นายว้า
มันมาจริงนะ
โอเคฉันไปก่อน
หนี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 
อุ๊ย
อุ๊ยๆๆๆ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้
ตัวอะไรนี่
หน้าตามันไม่เหมือน backroom ที่ฉันรู้จักเลยทำไมหน้ามันมีฟันแบบนั้นน่ะ
เออทำไมมัน
ตัวมันบักเอ็กเลยนะบักเอ็ก
ปกติมันเป็นแค่เส้นๆไม่ใช่เหรออุ้ย
อุ้ย ผมโดน
ผมรู้แล้วเมื่อกี้
หนึ่งทีผมโดนหนึ่งที
ฉันหายใจแทบไม่ออกแล้วฉันต้องหายใจก่อน
เมื่อกี้ เมื่อกี้ทำไมมันถึงไม่มามันติดเสาอยู่
จริงเหรอ
ใช่
โอเค
เฮ้ยโอ้โฮโย
อ้ายโอ้โห
โอ้โฮ
อุ้ยมันดมมันดมพี่กิตมันดม
มันยืนกางแขนกางขาโอ้โฮโอ้โฮใส่ผม
ปึ๊บ นั่งลงนั่งลง ฉันว่าเราพอรอดได้อยู่นะถ้าเกิดว่าพวกเราแอบอยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยลูกตาแบบเนี้ย มันเหมือนเป็นจุดอับอะ
อา
แต่อย่าลืมนะว่า ในวิดีโอเขาเขียนอยู่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันชอบเสียงเพลงมากถ้าเราหาห้อง
เฮ้ยมันมามันกลับมามันกลับมามันกลับมา
อ้าวเฮ้ย
ส่งดนตรีเจอแล้วก็ เราจะสามารถหลอกล่อมันแล้วทำให้มันหยุดชะงักได้อะ
โอ้โฮกองดนตรีดูในแผนที่ดิมันอยู่ติดกันเลยนะแต่เราอยู่คนละห้องเลยนะ
เดี๋ยวฉันขอดูแป๊บนะ
ไกลนะ
เดินหาผมไม่แวะเลย
เฮ้ยมันมาแล้วมา
อุ้ย
อุ้ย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 
โดน
ติด
อุ้ยอุ้ย
มันโดนกับดักมันโดนกับดัก
bear trap มันติด bear trap
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนั่งลงทุกคนนั่งลงโอ้โหมันดมมันดมเจ้าตัวนี้มันอาจจะมองไม่เห็นในตอนกลางคืนแต่ว่ามันใช้วิธีการดมกลิ่นไง
โอ้โห
โอ้
ฉันขอดูแป๊บ
ใครไม่อาบน้ำ
รู้สึกว่าห้องดนตรีจะอยู่ติดกันทางฝั่งซ้ายมือบนงั้นเราลองไปที่ห้องดนตรีไหมเผื่อว่าเราจะสามารถทำให้มันหยุดชะงักได้อะ ไป
ก็ดีนะ
ค่อยๆกระดึ๊บไปนะ
ต้องไปลองนะ
มันไปหาแล้วมันไปหาแล้ว
เฮ้ยมันเดินกลับมามันเดินกลับมา
โอ้ มันเดินบ่อยนะเนี่ย ไหนดูสิมีอะไรติดอยู่ตรงนี้ด้วย
อืม
เฮ้ย
ทำไมอยู่นอกเขต
อ้ายโอ้โห
พี่ไม้ สวยแล้วไงพี่ไม้โดนไปแล้วอ้าว
เออ
ทำไมอยู่นอกเขต
เออ
นาย
เป็นไงบ้าง
พี่ไม้ตายเหรอ
ยัง
เป็นไงบ้าง
ฉันแค่โดนไปซวบหนึ่ง
ฉันจะบอกว่าฉัน ลมหายใจฉันจะหมด โอ้โหลมหายใจหมดอ้า
<laughs>
เฮ้ย
ใครก็ได้ครับ bear trap ทีครับ bear trap ทีฉันเจอแล้ว bear trap ติดซะแก
ไปที่อื่นดีกว่า อยู่กับจุ๊แจงดีกว่า
ฉันไปละ ตอนนี้เราต้องรีบหนีไปที่อื่นก่อน
พี่อยู่ไหนอะ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
นี่พี่วิ่งมาอยู่
นี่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 
สถานที่ที่เป็นลูกกระตา มี
โอ้โห
ฉันจะหลบข้างๆต้นไม้ฉันว่าต้นไม้นี้น่าจะทำให้ฉันเนียนอยู่ เตี้ยเชียว
นายเป็นสัตว์ป่าเหรอ
ใช่ฉันเป็นสัตว์ป่า
นายตอนนี้เราต้องรีบหาของเพื่อ craft item ต่างๆเอาตัวรอดแล้วนะ
โอเค ใช่แล้วสิ่งที่ต้องการนะตอนนี้ของฉันต้องการเป็น เกราะ สำหรับปกป้องร่างกาย
ฉันต้องการเม็ดคิด
จะได้มีเลือดมากขึ้น โอเค
เกราะอกเหรอ
แล้วก็ med kit ด้วย
โอ้มันจ่อเลย
นี่พวกนายดูฟันมันดิ
อุ้ยอืม
พี่โม
มันจุ่ม
โดนพี่โมโดน แล้วมันอะไรเนี่ยพี่โมมาให้มันโดนอะไรตรง
โอ้โห
แล้วพี่โมลากมาฉันจะหมดอากาศอยู่แล้วโอ้
นี้
โอ้ย
โห
โอ้โหอย่านะอย่า
วางกับดัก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 ไว้รอบๆเรา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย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 ดูเลือดดูเลือดเลือดค่อยๆลดทีละหนึ่ง โหเยอะเชียว
โอ้อย่าลากมันมาดิฉันจะ
เอามันตามใคร
เฮ้ยฉันไม่ได้แล้วฉันไม่ได้แล้ว
ตายอยู่แล้วปะโถ
หาทำไมหาทำไมแล้ว
เอ อ
ทุกคนกินกาแฟแล้ววิ่งกินกาแฟแล้ววิ่ง
ทำไมมันกลับมาตรงนั้น
โอ้โห
กินกาแฟแล้ววิ่งกินกาแฟแล้ววิ่ง
โอเค
ฉันจะหมดลมหายใจแล้วนะ
ฉันก็หมดเหมือนกัน
ฉันว่าเราอยู่ตรงนี้น่าจะรอดนะ
ไม่ไหวแล้วนะ
มันดมพี่โม่อยู่มันดมฝุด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 
แจ้งเอาไงดีอะ
ฉันว่า คืนนี้เป็นคืนที่ดีเหมาะที่พวกเราจะไปสำรวจ
รอพี่ไม้รอ
อ่า
ห้องต่างๆนะแล้วก็ค่อยมาวางแผนว่าเราจะจัดการตัวนี้ยังไงเห็นเขาว่ากันว่ามันมีห้องดนตรีอยู่ใช่ไหมซึ่งเอ้ย
โอเค
ซึ่งห้องดนตรีห้องดนตรีมันอยู่ไหนเนี่ย ช่วยด้วย
เราไม่รู้ว่าพวกนายอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
คุณลากไปเลย
ร้อนสู้ๆ
ฉันอยากได้ห้องดนตรีมากเลยฉันอยากได้ห้องดนตรี
โอ้โห
ถ้าสมมุติว่าฉันเจอห้องดนตรีฉันจะเปิดเสียงเพลงเพื่อที่จะ
ห้องดนตรีเหรอ
เฮ้ย
เอาช่วยเรา
โอ้
เพื่อที่จะให้มันชักกระตุกได้อะ โอเค
ห้องดนตรีโอเคเดี๋ยวเรากำลังไปห้องดนตรี
จะบอกว่าไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
ไป พี่กิดผิวปากหน่อยเราจะไปด้วยกัน
อ่าเดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องหากาแฟกินด้วย
พี่ว่ามันยังไม่มามัน
โอ้
อุ้ยมันจัดการพี่ไม้อยู่
ฉันไม่ไหวแล้วว่าฉันไปดีกว่า
เอาล่ะตอนนี้เราจะ
โอ้ย
ห้องดนตรีนะคะอ๋อพี่ไม้ตาย นู่นฉันเจอแล้วพี่กิดอยู่ตรงนู้น
เอ้ยหวัดดี
อ๋อ เจอแล้วเจอแล้ว นี่แคมเมราที่หนึ่งคือห้องที่ฉันวางไว้
อุ้ย
เฮ้ยเอ้า
เอาไฟใช้ไฟเยอะไงใช้ไฟเยอะ
ไฟช็อต
พระเจ้าช่วยไฟดับเลย
นายเปิดเพลงเยอะเกินไปอ่ะ
โหเพลงไม่เห็นจะช่วยเราได้เลยอะฉันคิดว่าเราต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วล่ะจังหวะนี้
ไหน เราอยากออกกล้องอ่ะนายดูในกล้องดิ
พี่กิตอยากออกกล้องเหรอ
อ่า
พี่กิตต้องไปฝั่งที่ใกล้ๆกับดวงตานะ
นี่ไง
ไม่เห็นไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่ง
เพื่อนฉันอยู่ห้อง generator นะแต่ฉันเปิดไฟให้ล่อให้หน่อย
เฮ้ย ฉันเห็นพี่กิตด้วยฉันเห็นพี่กิตด้วยว้าวสุดยอดนี่แหละของดีเราสามารถแอบส่องเพื่อนได้
ผมเฝ้าอยู่ผมเฝ้าอยู่กับจุ๊บแจงเดี๋ยว
กรรม
พี่โมดูไว้นะ
ผมดูให้
โอเค
โอเค
โอเคพวกนายรีบอ้ายมันมา
พี่แป้งลากไว้พี่แป้ง
ตั้งอยู่ไหน
อะไรเล่าตอนนี้ฉันลากไม่ไหวหร่อกฉันลากไม่ไหว
จะเปิดไฟให้อยู
เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้วไม่ไหวแล้ว
หรอก
เปิดอยู่ใจเย็น
โอ้ยฉันโดน เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิด
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไป
แล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเหรอ
แล้วไปแล้ว
เปิดแล้ว
โอ้
ไฟติดแล้วแต่สล็อตตาย
ย
เอาสล็อตตาย
อ้าว
ไม่ทันแล้วมันไล่หลังฉันมาเลยอะ
ไม่ไฟติดแล้วเหรอทำไมมันมืดจัง
ไฟติดมันแค่ใช้ไฟฟ้าได้ครับผมมันไม่ใช่สว่าง
ฉันเกิดมาแล้ว
โอ้มืดตื้อ
เฮ้ย ฉันเกิดมาที่ห้อง generator เลยอะ
โอ้ดีจัง
โอ้ยแต่ของฉันหายไปหมดเอ้ามันเกิดแล้วเรียบร้อย
เอาสว่างแล้ว
นี่ไงมันต้องติดอย่างนี้สิ
ไฟติดครับ
โอ้
ไฟ
เออ
เออ
ผ่านไปหนึ่งคืน
ฉันต้องเก็บของใหม่เอ้ยมี loot box ด้วยเอาล่ะฉันวางแผนแล้วในวันนี้เดี๋ยวเราจะตามหาห้องที่เป็นห้องสว่างๆโล่งๆหน่อยและจากนั้นเนี่ยฉันจะทำการวางกับดักกับป้อมปืนนะแล้วก็ได้ข่าวว่าในเกมนี้เนี่ยมันมีที่ผลิตพวกทรัพยากรด้วยพวกเราจะเก็บของไว้เยอะๆเพื่อผลิตทรัพยากรเยอะๆดีไหม
ผมชอบ อ่าได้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 
โอเค
เนี่ยเมื่อกี้ฉัน
ดีเลย
มีคนเอาไม้มาตีปิดด้วย
ตั้งอันนี้ไว้ ก็เมื่อกี้เนี่ยฉันน่ะปกป้องตัวเองแต่ว่าไม่ทันการดิ
ตายก่อนไอ้แรก
ทำการ loot box เลยครับโอ้โฮ
อุ้ย
พวกนายได้ของอย่างเพียบ
ของเพียบ
ใช่ได้ของเยอะมาก
แล้วนายต้องการไปที่ไหนอ่ะ
นี่ฉันเจอเกราะแล้วก็เจอ
มีเกราะด้วยเหรอ
เข็มทิศ
มี
ว้าว
เหรอเอาเตียงดีกว่าฉันเอาเตียงฮ่าฮ่า
ได้ทุกคนได้ทุกคน
นี่ฉันใส่เกราะแล้วนะ พร้อมๆเป็นไงสุดเท่ไหม
ทุกคนอย่าลืมกินข้าวกินน้ำให้เรียบร้อยนะ
โอเคตอนนี้ ตัวฉันเนี่ยค่อนข้างที่จะอิ่มหนำสำราญดีจริงๆ
ได้ทุกคนไม่ต้องแย่งกัน
ฉันเอาเตียงด้วย
โอเคครับ นี่เอาพวกไม้มาด้วยนะเราจะใช้ไม้จะสร้างเป็นบังเกอร์ของตัวเองมา เรียบร้อยครับผม
ใส่เกราะก่อน
เอาล่ะ งั้นเราต้องเลือกห้องก่อนว่าจะเอาห้องไหนดีห้องเพลงนี้เนี่ยฉันคิดว่าเราจะใช้เป็น เหมือนเป็นห้องล่อมันแล้วกันนะเพราะว่าทุกครั้งที่เราเปิดเพลงอะมันจะเดินมาที่ห้องนี้แล้วก็จะกระตุกนิดๆงั้นเราจะใช้ตรงนี้แล้วกัน
อ่า
นี่ครับ
มีกล้องเหรอ
ทุกคน
แล้วเราจะวางเตียงมันตรงไหนเอ้ยวางเตียงกันตรงไหน
ฉันคิดว่าวางเตียงในห้องนี้นอนคนละสี่มุมไปเลย
อย่าเอาไปไว้ใกล้ตัวไฮดิเราจะได้เอาไว้หลบ
เฮ้ยเอา อ๋อเออจริงด้วยจริงด้วย
ฉันมีของดีของเด็ด
งั้น
จุ๊บแจง
หมู่บ้าน
วางไว้กลางบ้านเลย
นี่พูดมีเหตุผลว่าไงครับ
ป้อมปืน
เฮ้ย
ฉันมีป้อมปืน
วางนี้วางนี้อ่ะนอนด้วยนอนด้วยอ่ะ
วางไว้ตรงกลางเลยพี่ไม้วางไว้ตรงกลางเลย
ตรงกลางเลยเหรอ
คือนอนกลางห้องเนี่ย
เราจะเอาเตียงไว้กลางห้องน่ะแบบนี้ นี่เวลาเราตายเราจะได้ไปเกิดที่เดิม
ฉันจะวางป้อมปืนไว้ตรงระหว่างเตียง
เฮ้ยงั้นห้องนี้ดีกว่า พี่ไม้นี่ห้องนี้
อ่ะ
ไหน
ถ้าห้องนั้นเป็นห้องที่เราเกิดเนี่ยเราต้องล่อมันมาอีกห้องนึง
ห้องนี้ห้องสู้เหรอ
ใช่เอาไว้ตรงกลางเลย
เอาไว้ตรงหญ้าเลย
ป้อมปืนเราจะวางไว้แฝงไว้กับทุ่งหญ้าแล้วมันจะไม่เห็นมันจะเป็นการปกปิดโอ้โหสุดยอด
เออ ปกปิดมากโอ้ใหญ่เบิ่มเลย
และจากนั้นฉันจะมีการใช้สิ่งนี้ นี่คือที่สำหรับปิดไม่ให้พวกเราออกแล้วก็ไม่ให้ใคร
อ้าว
อ้าว
เข้าด้วย
อ้าว
กรรม
อ้าว
เราจะเข้าออกแค่ทางเดียวไง
อ๋อ
งั้นไฟสร้างหน่อยไฟอะวางตรงไหนดี
อย่าลืมวางไฟด้วยนะไฟเอาวางไว้ตรงกลางเลยก็ได้นะ
เออ ตรงนี้
ฉันวางป้อมปืนไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะ
อ่า
อ้าวก็คือขังอันนี้คือขังผมเลย
โอเคเยี่ยมมาก ขังเลยไม่ให้พี่โมเข้า
อ๋อเข้าได้เข้าได้อยู่เข้าได้อยู่
แล้วก็เราสามารถมองได้ เฮ้ยแล้วก็เดี๋ยวฉันขอไป เก็บศพตัวเองก่อน
อ้าว
จบตัวเอง
นู่นๆๆ
ให้ผมตั้งป้อมปืนเพิ่มไหม
ฉันจะเดินกลับมาตรงนี้เพื่อเก็บศพตัวเอง ทุกคนมีใครก็ได้มากับฉันทีฉันจะไปเก็บศพตัวเอง
สักครู่
ได้เลย
อุ๊ยนี่ๆฉันมีแท็บเล็ตไว้สำหรับเอาไว้ดูการเคลื่อนไหวของเจ้าสัตว์ประหลาดด้วยนะ
อุ๊ยดี
นายอยู่
พวกเราสามารถ
จัง
ไหนอะ
ดูได้แบบง่ายดาย
นายอยู่ไหนนายผิวปากหน่อย
ฟรีดโอเคเก็บเรียบร้อยแล้วครับกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
โอ้
เอาป้อมปืนวางไหนกัน
ป้อมปืนวางไว้ห้องในสายตาของเรา
ฮะ
หูยถ้ามันเข้ามาห้องนี้นะฉันบอกเลยมันตายแน่
จริงๆถ้าเราวางไว้
แล้วก็ที่สำคัญทุกคนอย่าลืม
100ป้อมปืน
สิ่งที่จำเป็นที่สุดไม่ใช่ป้อมปืนครับ
อะไรครับกับดักเหรอ
กับดักครับผม
เออถ้าเราวางกับดักหมีให้มันอยู่นิ่งๆแล้วป้อมปืนก็ยิงตึ๊ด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 อ่ะ
เยี่ยมนะ
เอ
เออไงล่ะ
อ ของดีของดี
ทำไมป้อมปืนยิงแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันยิงแบบตึ๊ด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 
ตัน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 
ไม่เป็นไรอะ
ไอ้ไม่ได้เหรอ
นี่ฉันวางทางเข้าไว้แบบนี้ด้วยเพราะว่ามันจะเข้ามาไม่ได้มันต้องทำลายไม้ของฉันก่อน โอเคต่อไป
เฮ้ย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 มาแล้วเตรียมตัวเตรียมตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มืดว่ะ
ไฟดับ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 
เตรียมตัวรับมือให้ทัน
พวกคน
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
เจ้าชู้
มันมาแล้วเนี่ย
มาแล้ว
เฮ้ยมันมามันมามันมาแกมาอย่างเดียวไม่ได้ฉันมีระเบิด
ฆ่ามัน
ระเบิดก็มาดิครับ
ผมยิงด้วย ผมยิงด้วย
เฮ้ย
ปังปัง
พวกแกจะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอป้อมปืนพวกนี้ไม่มีประโยชน์หรอกนะฉันแข็งแรงกว่านั้นดูระเบิดของฉัน โอ้เจ็บปวดเหลือ
โอ้โหแรงมาก
เออยิงมันยิงมัน
เกิน
ยิงมันยิงมันยิงมัน
เฮ้ย เฮ้ย
ว้าย
ทุกคนระวังทุกคนระวัง
แจงหลบอยู่แจงหลบอยู่ไม่ต้องห่วง
เออว้า
เยี่ยม เฮ้ยเอาจริงปะเฮ้ยมานี่มานี่ทุกคนทุกคน
โอ้
เมื่อกี้ตรงนั้นมันหลบไม่ได้ต้องตรง
ทุกคนออกมาออก
เอา
นี้
มาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน ฉันมีบางอย่างอยากเล่นอยากเล่น
อะไรอะไร
อะไรเลอ
ฉันเปิดเพลงไปด้วย
เปิดเลยเปิดเลยไปเปิดเลย
ฉันเปิดแล้ว
เปิดด้วยสองฝั่งเลยเอ้า
เฮ้ยดูดิพอเราเปิดแล้วตอนนี้มันกระตุกนิดนึง
มันกำลังโก่ง
ไม่แล้วมันมา
ป้อมปืน
โค้ง
กระตุกอะไรตรงตัวฉันน่ะ
ยิงได้แบบฟรีๆเลย
กลัวกลัว
เฮ้ย โอ้มัน
วู
stun มัน
้
stun มัน stun
วู
นี่นะ
้
นี่นะ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
แต่เลือดไม่ลดเลยอ่ะ
เออทำไมเลือดไม่ลดอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยหรือว่าตอนมันสตัน
อ๋อมัน อยู่ในเกาะมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน
ทุกคนทุกคนหยุดหยุดยิงก่อน
เออ
ไม่ยิง
พอป้อมมันยิง
ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าตัวนั้นเนี่ยมันจะสตันอยู่ในลูกตา
ว้าย
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว เฮ้ยโกงค่ะพวกเราสุดยอด
อ๋อ อ๋อจังหวะสตันมันจังหวะสตันมันคือมันหยุดแล้วมันจะไม่โดนโจมตี
เฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนี
อุ๊ย
โอ๊ย
โอ้ย
อันเนี้ยอะไรก็ช่วยไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ใช้ไฟเยอะเกินไปฮะ
โอเค
เออ
เฮ้ยมันหนีว่ะมันอ่อนแอ
เมื่อกี้ หลบก่อน เมื่อกี้ทำให้พวกเราเห็นได้ว่า สิ่งที่พวกเราทำนั้นมันถูกต้องแล้ว
ครับ
และเราจะทำมันต่อไป ฉันจะวางกับดักระเบิดไว้ตรงนี้ และตรงนี้
โหถ้ามันโดนทีมันตายเลยนะ
เอาล่ะทุกคนเราต้องส่งตัวแทนไปเพื่อทำการเปิด generator
อุ้ยมันอยู่ตรงผม
คุ้มกันฉันด้วย
มันอยู่ตรงผมมันอยู่ตรงผมไปเลยไปเลย
มาไปฉันไปกับนายเองสล็อต
มา
ไป
พี่
มาทางนี้
เลยไปเจนเลย
โมมานี่พี่โมมานี่มาคุ้มกันฉัน
ไปมันดมผมอยู่มันดมผมอยู่
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
มา
ไปได้ไกล
อุ้ยจะบอกว่าแบบนี้ง่ายนะเนี่ยเอาตรงๆว่าไง
มันพวกนาย มันทุบกำแพงบ้านเราอยู่
ฮะ
เฮ้ยอย่าให้มันทุบอย่าให้มันทุบ
ใช่
เรารีบเปิดไฟดีกว่า
แล้ว
พี่โมออกมา
เร็ว
พี่ไม้เร็ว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 
เปิด มันเปิดอยู่นี่
วิ่งอยู่
โอเค ไฟน่าจะเปิดได้แล้วไฟน่าจะเปิดได้แล้วโอเค
เออ
restore
โอ
แต่ว่า
เปิดที
้
มันยังไม่เช้าอะดิ
ตกใจที
มันยังไม่เช้าเลยพวกเราจะต้อง ล่อมันมาก่อน ตอนนี้ในห้องป้อมปืนพี่โมบอกว่ามันทำลายเกาะโลกของบ้านเราเรียบร้อยแล้วเราต้องหาสถานที่ใหม่ เอาตรงนี้ก่อนได้ไหม นี่ตรงนี้เลย วางไว้กับดักวางไว้ทุกจุดเลย แบบนี้ ปั๊บ
ฉันต้องพยายามเก็บของเพื่อสร้างกับดักก่อน
เฮ้ยมันมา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 
เฮ้ยมันโคมอยู่เนี่ย
มาเอาไงเอา
ใช่
เฮ้ย
ไง
หรอ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเอ้ยมันอยู่นี่
ว้ายหลังหูอุ้ย
ยิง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  ยิงเลยทุกคนยิงเลย
ไม่มีปืนด้วยซ้
ให้ตายเถอะมันอยู่ใกล้พวกเรามากอะ
เอ้ยกับดักกับดักกับดัก
โอ้
อยู่ตามจุดอยู่ตามจุดอยู่ตามจุด
โอ้ยผมโดน
พวกนายเป็นไงบ้าง
นั่งลงนั่งลง ตอนนี้เป็นเวลาตี 3แล้วทุกคน
โอ้โห
ถ้าตี 5มันจะเช้าแล้วก็สว่างทันที
6 โมง โอเคโอเคโอเค
ำมันไม่เห็นฉัน
โอ้มันไม่เห็นฉันเหมือนกัน
มันตามผม
พี่โม
ผมดมชาโม่อยู่
นายอยู่ไหนตอนเนี้ยผิวปากหน่อย
มันดมอยู่ อยู่ใกล้จุ๊บแจงอยู่ใกล้จุ๊บแจง เอาผมผิวปากมันเดินกลับมาเลย แป๊บนึง แป๊บนึง
<laughs>
เฮ้ยมันยิงฉัน
เฮ้ยมา
ยิง ยิงไม่กินยิง
โอ้โห
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
ฆ่ามันจะมี
จุ๊บแจงฆ่ามัน
เอา
คาถา
จุ๊บแจงฆ่ามัน
คาถาจึงฟาดจึงฟาด
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยพี่มันสตันอยู่
เอาเลย
เออ
สู้มาทุกคน
เฮ้ยหนีแล้วหนีแล้วหนี
เออ
หนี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 จังหวะนี้แหละพวก
แล้วหนีแล้วหนีแล้ว
จะตีอยู่
เรา
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
จุ๊บแจงรีบหนี
โอ๊ยจบแล้วจบแล้ว
มาจุดแดงมาจุดแดง
พวกนายรีบออกมาจากที่นั่นแล้วเจ้าสัตว์ประหลาดตายแล้วเจ้าสัตว์ประหลาดตายแล้ว
กินกาแฟกินกาแฟให้วิ่ง
รีบออกไปให้เร็วที่สุดก่อนที่มันจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจุ๊บแจงมันไม่ฟื้นแล้วใช่ไหม
มันฟื้นมั้งไม่รู้อ่ะวิ่งมาก่อน
เร็วหน่อย
มันน่าจะฟื้นนะทุกคน
ผมซื้อ
พวกนาย
เอสเปรสโซ่แล้ว
ประตูกำลังจะปิดแล้วอีกแค่นิดเดียวไม่เกิน10 วิฉันคงยื้อเวลาได้ไม่นานให้ตายเถอะฉันไปแล้ว
อ๋อ
คิดซิคิดซิคาปูชิโน่
ทำไมที่นี่มันเหมือน The Cube เลยอะ คือพวกเราลงไปในหลุมนั่นอีกแล้วเหรอ แล้วด่านต่อไปเราจะเจออะไรเนี่ย
นี่คือทางออกเหรอเนี่ย
Oh my god
ทางออกหรือลงไปตายวะนี่
ฉันไม่อยากลงไปเลย เฮ้ยพวกมันมาข้างหลังแล้วรีบลงไปด่วนเลย โอ้โห ยินดีด้วย คุณได้จัดการเจ้าสิ่งมีชีวิตใน backroom เรียบร้อยแล้ว เราจะนำมันไปทดลองต่อไป ลงชื่อบริษัท UN ดู โห
โอ้
มันมีความ
หน้าตามันน่ากลัวนะเนี่ย
มันมีพลังวิเศษคือความเร็วเร็วซุปแบบ super speed
โอเคค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เราบริษัทรับกำจัดสัตว์ประหลาดของพวกเราเนี่ยนะคะ ก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วกับ map Backroom เย
เย่
้
เซียนกว่าเก่าวะบอกเลย
ใช่แล้ว และถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบา
บ๊าย
ย
บ๊ายบ
บาย
บ๊ายบาย
าย
บ๊ายบาย